ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิคสุรินทร์อยู่นะครับ วันนี้มี power มานำเสนออยู่ สามแท่นนะครับ มี power มานำเสนอสามแท่นสวยๆทั้งสามแท่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูแท่นแรกเลยนะครับ นี่ สภาพสวยๆทั้งสามแท่นเลยนะครับ อ่าแท่นแรกมาดูนี่ครับ FA นะครับ FA FB เก้า ดี นะครับตัวนี้ อ่าดูสภาพ อ่าสวยๆเดิมๆนะครับเครื่องนี้ประกันเหลือนะครับ เครื่องปีหกเจ็ดนะครับประกันเหลืออยู่สามเดือนนะครับตัวนี้ FB เก้า ดี นะครับตัวนี้ขับสิบแปดข้างละสี่ได้นะครับ อ่า switching ขับสิบแปดได้ข้างละสี่นะครับตัวนี้แรงๆเลยนะครับ FA อ่าท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย อ่าสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง นี่ อ่าฝาหลังอะไรก็สวยๆนี่ อ่าเดี๋ยวดูทีละตัวนะครับนี่ อ่านี่ สภาพก็คือสวยๆไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนี่ อ่า เก้า ดี ตัวนี้นะครับ ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สิบแปดข้างละสีได้สบาย อ่าเดี๋ยวมาดูตัวที่สอง อ่าตัวนี้ตัวที่สองนะครับนี่ อ่า WARTECH WARTECH สองพันสี่ RMS อ่าตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับดูครับ อ่าดู ดูหู ดู ดูที่ขันยึดแหลก โอ้สภาพเนียนสวย อ่าดูครับดูสภาพสวยมาก ดูฝาหลังครับ อ่าฝาหลังก็สวยๆเลย ดูครับไม่มีริ้วรอยนะครับฝาหลัง อ่าให้ดูสวยๆ นี่เห็นไหมครับ สวยๆไม่มีริ้วรอย อ่าคือสภาพสวยทั้งสามแท่นเลยครับ นี่ WARTECH สองพันสี่ RMS ตัวนี้จะเป็นตัวสองฟิวนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวพาดูดูสภาพครับสวยมากครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังตัวสองฟิวตัวนี้ นี่สวย นี่ สองฟิว สภาพสวยมาก ดูครับ อ่าดูฝาหลัง ไม่มีริ้วรอย ให้ดูชัดๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลย อ่า ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับนี่ สนใจก็ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง วอเทค สองพันสี่ RMS อ่า สวยๆ อ่า ทีนี้มาดูอีกตัวนะครับนี่ อ่า มาดูอีกตัว ตัวนี้ก็สวยมากครับ สวยมากตัวนี้ ตัวนี้เป็น WARTECH WARTECH สามพันหก RMS อ่า ดูครับ ดู ดูสภาพ อ้าว ให้ดูใกล้ๆดูครับ ดู อู้ สวยมาก นี่ อ่า ดูนะครับนี่ ไม่มีริ้วรอย ดูครับ ไม่มีริ้วรอย อ่า ทุกตัวก็สติกเกอร์อยู่ครบทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับนี่ อ่า นี่ สติกเกอร์อยู่ครบเดิมๆ อืม สติกเกอร์อยู่ครบทั้งหมด อ่า ดูฝาหลัง โอ้ย สวยมากตัวนี้ ดูครับดู นี่ ไอตัว สามพันหก ดูครับดิ สวยมากครับดู ไอตัวนี้นะครับ วาทิก สามพันหก ตัวนี้ราคา สองหมื่นสามพัน นะครับ สองหมื่นสามพัน อ่า พาดูข้างหลังเป็นตัวตุ๊กตานะครับตัวนี้ ดูสภาพ ใหม่ สวย นี่ ดูฝาหลัง อ่า นี่ครับนี่ จะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัวตุ๊กตาข้างหลังนะครับนี่ เออสภาพก็คือสวยมาก ดูครับดู อ่า สวยๆทั้งสามแท่น อ่า ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง อ่า ดูครับดู อ้าว ซ้ายสุดก็จะเป็น FA นะครับนี่ FA เก้า ดี สิบแปด ข้างละสี่ สบายอิ่มอิ่ม อ่า ตัวที่สองก็เป็น WARTECH WARTECH สองพันสี่ RMS ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ตัวที่สามจะเป็น WARTECH สามพันหก ราคา สองหมื่นสามพัน อ่า ดูสภาพ ก็คือสวยๆเลยนะครับนี่ สวยๆทั้งสามแท่นเลย อ่า ท่านใดสนใจหาอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง อ่าหรือจะเข้าไปดูในเฟซก็ได้นะครับเฟซผมชัยนรงค์คงจันทร์ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ อ่าเข้าไปดูได้นะครับผม ผมโพสต์ลงทั้งสามตัวเลยครับเข้าไปดูได้เลย สนใจก็ติดต่อทางเฟซ หรือเบอร์โทร ทักมาสอบถามกันได้นะครับ อ่าสนใจตัวไหน อยากได้ตัวไหน อ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ อ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ อ่าคลิปนี้ฝาก พี่ๆนาๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ